มาดิตอนเ้า้าวันนี้หมองสวยงามอากาศก็คงจะดี ดูสมอบตอนเช้าที่บานดิงกอนเซมเมืองสตราสบูร์กต่อไปอากาศก็คงจะดีพีวัอนี้เป็นมื้อแรกของฤดูห่อนปีคศ2020หรือว่าปีหลังจากโควิดเซปเรมิจูร์เดที2020หลังโควิด19 Je vous souhaite une bonne santé et prospérité à tout le monde. sauve des sauve est le in 2020 after covid-19 and the first day of summer this year i wish you all to happiness to be happiness and good health success in your life private and professional กุศลัก้ียูโชคดีโชคดีขอให้ทุกคนทุกทางโชคดีปีนี้ขอให้ตลอดปลอดภัยปัจจากสิ่งเลวร้ายทั้งหลายทั้งปวงทุกคนทุกตนทุกครอบครัวอยู่ดีเป็นสุขอยู่ดีมีแห้งโชคดีโชคไงเจริญสุขเจริญใส่ทุกคนทุกทนทุกครอบครัวโดยเทอินโชคดีโชคดีใหม่ไหม่ psycholate hein? espérons vous revoir très bientôt saut dit